สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้พาน้องไอเดีย น้องก้อยเนาะ ไปดูอะไรไม่รู้ครับ FC ไปดูกัน ว่าเขาไปดูอะไร เห็นถือคุ ถังเนาะ ถังสีไปด้วยครับ FC โอ้ สงสัยจะมาดูปลานะครับ FC หาดูปลา ไปดูกันครับ FC น้องไอเดียจะลงหรือไม่ลง ครับ ก็ <coughs> มาหาดูปลานะ เอา ลงไปดูลูก มันได้ไหม ลุงว่าลุงเอาวันนั้นเอาหมดแล้วนะ
แต่วันนั้นค่อยมาเอามันยังเหลือ
โอ้ มันยังเหลืออยู่เหรอ เอาหาดูลูก จะได้หรือไม่ นี่ครับ
แมงหนามอ้อยมันตอดอยู่
ไม่ตอด มันไม่เคยตอดคน นี่ครับ น้องไอเดียก็หาอยู่นะครับ โอ้ หอยก็เอาลงน้ำสิลูก อย่าเอาขึ้นมา พากันหาปลาอยู่นะครับ FC น้องไอเดีย เอา จะได้หรือไม่ได้นะครับ FC ลุ้นนะครับ
นี่ จะลองหารูปลาไหลดูสิ
นี่ลูก รูปลาไหลนี่มันเป็นอย่างนี้ แต่มันตัวเล็ก นี่ครับ นี่ แบบนี้นะครับ รูปลาไหลนี่ นี่ นี่ครับ แต่รูมันเล็กเนาะ ตัวมันไม่ใหญ่ นี่ครับ เห็นไหม
ก็คือบ่ายอยู่นะโห
หา หา หาลูก หา หาอย่างนั้นมันไม่เจอหรอกลูก หาปลานะ
มันไม่ลึกเลยแฮะ แต่มันได้ขี้ตมมาก
นี่
อะไรลูก
ปูนา
โอ้โห ปูนานะครับ FC
นี่ไงเขาเจอรูแล้ว
จับปูไทยขยำปูนา จับปูนาขยำปู
คนละหน้าค่อย
นี่ไอเดีย รูปลาใหญ่ รูปลาไหลมันตัวใหญ่นี่
ก็จกจกอยู่
มีเลย
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย รู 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 เอามา มา ค่อยพาไปอีก
อ้าว ไม่เห็นได้เผลอเลย
นี่ว่าเอาไปหาอะไรนะ
ไอเดีย เบ็ด ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาเบ็ดมา
ไม่เห็นมี
ลูก ลูกไปเอาหอยตัวนี้มาลูก
ไอเดียไม่เห็น
ไอเดียเหยียบแล้ว เหยียบรูมาแล้วนี่
ไหน
อย่ามาเหยียบลูก อย่ามาเหยียบ น้องก้อยอย่าเหยียบ
ไม่ได้เหยียบ
นี่ลูกเอาหอยนี่ เป็นเหยื่อมัน
ทุบเหรอ เอาทุบเหรอ
ปูนาขยำปูเท
ไม่ทุบ
จับปูเท
อันนี้ครับ FC ก็ดู ต่อนะครับ FC
เวลาก็จกเอาเลยนะ
อย่าไปจกลูกมันจกไม่ได้ เอาหอยนะ เป็นเหยื่อมาเร็ว
มันหาไม่ได้แล้ว
นี่ครับ
ค่อยเห็นอุ้ย
เดี๋ยวไปอันนี้หอยก่อนนะ
หารูปลาไหลก่อนนะครับ FC
มันมีอยู่เนาะตรงนี้เนาะ
มีอยู่
เฮ้ยนี่เด้เด้เด้หอยหอย
ก็ ส่วนน้องไอเดียกับน้องก้อยก็หาปลาครับ FC
นี่เห็นหอยแล้วตัวเดียว
ก็ <coughs> จะได้หรือไม่ได้นะครับ โอ้รูปลาไหลนี่
เฮ้ย
รูเยอะอยู่นะครับ FC แต่รูตัวมันเล็กรูมันเล็กเนาะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่ครับ วันนั้นผมมาหาตรงนี้แหละครับ FC ได้ปลา ช่อนเยอะเนาะ รูนไปทางไหน
เดี๋ยวนะ
เอามือล้วงดู
ไปไม่เป็นแล้ววันนี้
ไปทางนี้
ก็ใส่ลงไปทางนั้น นี่ครับน้องไอเดียใส่เบ็ด
มันหนืดมากเลย
ปลาไหลเนาะ เดี๋ยว นี่เหยียบรูมันแล้ว
ตัวนี้เหรอ
ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็มา
ไอ้เจ๊
เอาอย่าไปเหยียบอย่าไปใกล้มันลูกทีนี้ แล้วค่อยลงมาเอาเนาะ
ถ้ารู้สึกว่าค่อยเห็นนะ
ปลาไหลตัวนี้คงจะใหญ่เนาะ FC เนาะ
ไม่เห็นหรอกไม่เห็น
เอาอีปู ปูนี่ครับ FC ปู
ตัวนี้ก็มีรู
ไม่ใช่ อย่าไปจกมันอย่าไปงัดมันถ้าเราจะใส่นะ
เพราะนี่มึงนี่นี่
โอ้มันรูมันเล็ก
เพราะนี่มึงนี่
ตอนที่ค่อยโอ้ยตกใจ
ไอเด้มีหูน้อยนี่
ตอนที่ค่อยแอนมาหากับเพื่อนค่อยขุดเอาเลยนะ
โอ้ขุดเอาเลยเหรอ
ใช่มัน
เดี๋ยวมันก็ลงไปทางโน้นเลยลูก
ต้องหารูตรง
มันต้องลงไปทางน้ำนี่ปลาน่ะ ถ้าน้ำมันเยอะ
ค่อยลงมา
งมขุดให้
ค่อยลง
นี่ครับ
แล้วมันไม่มี
ก็ ส่วน
ว้าย
น้องก้อยกับน้องไอเดียก็เล่นน้ำ
ไอเด้ ค่อยนะ
หาปลาอยู่นะครับ FC
โอ้ยไปไม่ได้เหรอบัน
นี่ครับ ผมก็ต้องลงมา ดูเนาะ น้ำไม่ลึกหรอกครับ FC แต่ตมเยอะเนี่ย
ไม่ลึกแต่มันขี้ตม ว้า
อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ ครับ
ฮะ
ไป
ไปไม่ได้
ดูไปเรื่อยๆนะครับ FC หาอะไรลูก
เร็ว ต้องจับให้
น้องไอเดียเห็นปูเนาะ ไหนลูกปลาน่ะ
นั่นนี่
ลุงว่ามันหมดแล้วปลาช่อนน่ะ นี่ครับ เห็นไหมลูก
ไม่มีแล้ว มันหมดแล้ว
ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับพี่ซี
เอาดิ
นี่
ตรงนี้
อะไร
เพราะว่าเราต้องขุดสักรูหนึ่งแล้วแหละ
ขุดตรงไหนลูก
ตรงนี้แหละ
อ่ะ ขุดเลยลูก ขุดเอา ขุดเอา
เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญนะ
ลูก อ่ะ น้องไอเดียบอกว่าขุดปลาไหลนะครับพี่ซี ไม่ใช้จอบ ไม่ใช้เสียมนะ อ้าว ตันน้ำไว้ก่อน เอาดินกั้นน้ำไว้ก่อน นี่ครับ โน้น เอาด้านล่างก็ได้ลูก ยัง ถ้าน้ำมันแห้งไง ลุงจะพามาควัด
ควัดเอาอะไร
ใช้จอบมาควัดเอาปลาไหล แล้วก็ขุด ขุด ขุด
ต้องการหอยไหม ถ้าเจ้าต้องการเอา
เอา มันมีเหรอ
ก็มี แต่นี่น้ำมันยังลึกเยอะอยู่ มันขุดไม่ได้
อ๋อ ดีมาก
ถ้าเรามีจอบ น้ำมันแห้งหมดเนี่ย เราใช้จอบขุด ขุด ขุดเป็นก้อน เป็นก้อนขึ้นอย่างนี้ ดินแตกอย่างนี้ เห็นไหมลูก รูมัน
เอ้ย ไอ้นี่เป็นปู
นี่ครับ เอฟซี
เป็นปูนะ
มันไปทางไหนลูก ลุงว่ารูมันลงตรงน้ำเลย ลงไปน้ำนู่นน่ะ
ไปทางนี้
ไปทางนี้เหรอ อ้าว ควัดดู
เดี๋ยวทางขึ้นกระปู
ถ้ามันเป็นงูล่ะ
ไม่มี ไม่มีงู
คิดไปไกลแล้วนะไอเดีย <laughs>
งูมันไม่มีหรอก อยู่ตรงน้ำนี่
ไปไม่เป็นเด้อ
ถ้ามันมีก็น้องหมาเราก็มีอยู่ น้องหมามันต้องช่วยเนาะ นี่ครับ น้องไอเดียก็จกปลาไหลเนาะ ต้องใช้มือเนาะ
เพราะว่าเสียมเราไม่รู้ไปไหน
<laughs> มันไม่มีเสียมนะ
อยู่หูแถวๆนี้ เฮ้ย มันได้สองทางว่ะ
งูป่า ไม่งูปู
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ได้สอง